แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสมูทตี้ฟักทองสูตรอร่อยมาฝาก เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เริ่มแรกค่ะนำฟักทองที่เรานึ่งสุกแล้วนะคะ ใส่ลงไปในโถปั่นก็จะใช้ประมาณสัก 2 ชิ้นใหญ่ประมาณนี้เนาะ จากนั้นก็ใส่โยเกิร์ตนะคะรสธรรมชาติหรือว่าจะเป็นกลีกโยเกิร์ตก็ได้นะคะ ใช้ประมาณสัก 2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยอันนี้เป็นนมอัลมอนด์นะคะรสจืด 2 ช้อนโต๊ะค่ะ นี่ค่ะเป็นกล่องสีฟ้าแบบนี้เลย แล้วก็จะมีกลิ่นวานิลานะคะ อันนี้มันเป็นสูตรเข้มข้นเราก็ใส่สักเล็กน้อยก็พอ แต่ถ้าเป็นสูตรปกติแล้วก็สักประมาณครึ่งช้อนชานะคะ กล้วยหอมแช่แข็งก่อนนะคะ ครึ่งลูก เพิ่มความหวานด้วยน้ำเชื่อมหญ้าหวานสัก 2 ช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะก็ปิดฝาโถปั่นแล้วก็ปั่นให้เข้ากันก่อนเนาะ พอปั่นให้เข้ากันแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ลองชิมรสดูนะคะว่ามันหวานได้ตามที่ต้องการหรือยังนะคะ ถ้าได้รสชาติความหวานที่ต้องการแล้วเราก็จะใส่น้ำแข็งลงไปปั่นค่ะ น้ำแข็งถ้าหาแบบเป็นละเอียดเล็กๆได้จะยิ่งดีนะคะ มันจะได้แบบปั่นได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วเนาะ จากนั้นก็ปั่นให้เข้ากันเลย เราจะปั่นจนน้ำแข็งมันละเอียดดีเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สมูทตี้ฟักทองสูตรอร่อยของเราวันนี้นะคะทำง่ายมากๆ ฟักทองนี่มีประโยชน์มากเลยนะคะ ช่วยบำรุงสายตาแล้วก็ช่วย ชะลอวัยชะลอความแก่ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยเหมือนกัน เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะทำไม่ยากนะคะ รสชาติมันก็จะ คือสูตรนี้หวานกำลังดีนะคะ หวานนิดแล้วก็จะมีความมันของฟักทอง แล้วก็กลิ่นวานิลาที่เราใส่ลงไปค่ะ มันเข้ากันมากๆเลยนะคะ พอแบบ ดื่มแล้วแบบรู้สึกอร่อยสดชื่นแล้วก็ อิ่มท้องนิดๆนะคะ คือแบบกินเป็นอาหารว่างทานเล่นนะคะ ได้เลยนะคะ ระหว่างที่เรารอทานมื้อหลักเนาะ ทำง่ายมากที่สำคัญวัตถุดิบพวกนี้หาไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ